การออกแบบการเรียนการสอนมีคุณค่าในประเด็นใดบ้าง เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการจัดการบทเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่ง มีการวางแผน พัฒนา และประเมินผลดำเนินการด้วยความแม่นยำ ระมัดระวัง และด้วยความชำนาญ สิ่งนี้ที่กล่าวมาจะได้ทั้งประสิทธิผล หรือผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เป็นทั้งผลดีของผู้เรียนและผู้สอนเองด้วยค่ะ การออกแบบการเรียนการสอนมีความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร การนำการออกแบบการเรียนการสอนไปใช้พัฒนาจะทำให้ขีดความสามารถของบุคลากร ยกระดับคุณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีความคิดเชิงตรรกะขั้นสูง เพื่อเชื่อมโยงและแก้ไขปัญหาที่ละเอียดและซับซ้อน ซึ่งกล่าวได้ว่าการวางแผนอย่างเป็นระบบจะนำไปสู่การเรียนรู้และใช้พัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรได้ วิเคราะห์การออกแบบการเรียนการสอนกับทฤษฎีการสอน การออกแบบการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบเชื่อมโยงกับทฤษฎีการสอนเพื่อปรับปรุงพัฒนา และกำหนดวิธีการสอนที่นำไปใช้ได้อย่างมีผลอย่างมีประสิทธิภาพ ทฤษฎีการสอนมาก่อนการวางแผนการพัฒนาการประเมินผล และการบริหารตลอดกระบวนการออกแบบการเรียนการสอนที่ดี เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะในการเรียนรู้ วิเคราะห์เป้าหมายการเรียนรู้กับหลักสูตร การวิเคราะห์เป้าหมายการเรียนรู้มาหลังจากที่เราได้ศึกษาหลักสูตรมาอย่างชำนาญเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เราได้กำหนดเป้าหมายให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมาย ซึ่งทฤษฎีการสอนเป็นวิธีการที่ทำให้ผู้เรียนแน่ใจได้ว่าเกิดการเรียนรู้ตามเป้าหมายการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่ผู้เชี่ยวชาญกำหนดไว้ วิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อนำไปใช้บูรณาการกับการวิเคราะห์เนื้อหา ซึ่งหลังจากการที่เราออกแบบการเรียนการสอนแล้ว เราจะต้องมาวิเคราะห์เนื้อหาเป็นลำดับขั้นต่อไป ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าการวิเคราะห์ผู้เรียนมีความสัมพันธ์กับการวิเคราะห์เนื้อหา เนื่องจากเมื่อเราได้ทั้งวิเคราะห์ผู้เรียนและวิเคราะห์เนื้อหา จะทำให้การเรียนการสอนนั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวิเคราะห์ผู้เรียนมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้สอนควรทราบว่าผู้เรียนมีพื้นฐานมากน้อยเพียงใด ประกอบกับการวิเคราะห์เนื้อหาเพื่อศึกษาทำความเข้าใจ และในการศึกษาทำความเข้าใจนั้นไม่จำเป็นต้องทำความเข้าใจอย่างรวดเร็วเกินไป เพราะจะทำให้ความรู้อาจจะหลุดหรือขาดไปบางส่วน การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนการออกแบบการเรียนการสอนเช่นกัน วิเคราะห์ผู้เรียนกับการออกแบบการเรียนการสอน การวิเคราะห์ผู้เรียนก็เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบการเรียนการสอนเช่นกัน เพราะหลังจากที่เราวิเคราะห์ผู้เรียนได้รู้ถึงพื้นฐานของผู้เรียนแล้ว การออกแบบการเรียนการสอนนั้นจะง่ายขึ้น เป็นไปอย่างง่ายดายและทำให้การสอนของเราเกิดความคล่องแคล่วมีระบบมากขึ้น อธิบายความแตกต่างระหว่างคุณลักษณะทั่วไปและความรู้เฉพาะก่อนเรียนของผู้เรียน คุณลักษณะทั่วไปของผู้เรียนจะมีลักษณะเป็นบทบาทของผู้เรียนมากกว่าพฤติกรรมก่อนเรียนของผู้เรียน และไม่ได้มาจากการวิเคราะห์ทักษะก่อนเรียน ดังนั้นความรู้เฉพาะก่อนเรียนของผู้เรียนจะมีความคล้ายคลึง เนื่องจากคุณลักษณะทั่วไปของผู้เรียน คือ อาจมีความรู้น้อยก่อนเรียนทำให้ความรู้เหล่านั้นคือความรู้เฉพาะก่อนเรียนของผู้เรียน เหตุผลที่เรียกว่าความรู้เฉพาะของผู้เรียน เนื่องจากผู้เรียนยังไม่มีทักษะในการวิเคราะห์การเรียนการสอน ทำให้ความรู้เดิมที่ผู้เรียนมีอยู่คือความรู้เฉพาะก่อนเรียนของผู้เรียนนั่นเอง อธิบายหลักการในการวิเคราะห์ภารกิจการเรียนรู้ของเป้าหมายการเรียนรู้ การวิเคราะห์ภารกิจการเรียนรู้กับการวิเคราะห์เป้าหมายมีหลักการที่เหมือนกันที่ว่า การวิเคราะห์เป้าหมายเป็นสิ่งที่เราต้องไปให้ถึง ซึ่งมาจากความต้องการ ความหวัง จินตนาการ ที่จะต้องบรรลุได้ด้วยในกระบวนการจัดการ ส่วนการวิเคราะห์ภารกิจคือจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง เป็นขั้นตอน หรือปฏิบัติงานเป็นกระบวนการ ซึ่งจะนำไปสู่การประเมินผลขั้นสุดท้าย หรือบรรลุเป้าหมายอย่างเฉกเช่นกับการวิเคราะห์เป้าหมาย ตารางเปรียบเทียบหลักความเหมือนของการวิเคราะห์เป้าหมาย และการวิเคราะห์ภารกิจ เปรียบเทียบความแตกต่างของจุดประสงค์การเรียนรู้กับเป้าหมายการเรียนรู้ ความแตกต่างระหว่างเป้าหมายการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ เป้าหมายการเรียนรู้คือทำตามแนวทางผู้เชี่ยวชาญ เป็นการลงรายละเอียดของเป้าหมายตามที่ผู้เชี่ยวชาญได้กำหนดมาให้แล้ว แต่ในทางกลับกัน จุดประสงค์การเรียนรู้คือการตั้งแนวทางให้ผู้เรียนบรรลุถึงจุดประสงค์ย่อย ของเป้าหมายการเรียนรู้อีกที หมายความว่าการตั้งเป้าหมายการเรียนรู้มาจากการกำหนดตามผู้เชี่ยวชาญ แต่สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้จะกำหนดตามความคิดของการวิเคราะห์ของผู้สอนเอง วิเคราะห์ความรู้ก่อนเรียนกับชนิดการเรียนรู้สัมพันธ์กันอย่างไร การวิเคราะห์ความรู้ก่อนเรียนมาก่อนชนิดของผลการเรียนรู้ เนื่องจาก ผู้สอนจำเป็นต้องวิเคราะห์ความรู้ก่อนเรียนเป็นลำดับ เรียกว่าการวิเคราะห์แบบบนล่าง การวิเคราะห์แบบบนล่าง คือการวิเคราะห์ความรู้จากด้านบนที่เป็นจุดเริ่มต้น โดยการแยกความรู้เก่าและความรู้ใหม่ ซึ่งชนิดของผลผลิตการเรียนรู้นั้นแบ่งแยกเป้าหมายการเรียนรู้ออกเป็นส่วนๆ เช่นเดียวกับกาเย่ได้แบ่งผลผลิตเป็นห้าขั้น เช่นเดียวกับการวิเคราะห์การเรียนรู้ก่อนเรียนด้านมโนทัศน์ ที่มีการจัดลำดับความรู้บนล่างนั่นเอง เหตุนี้จึงทำให้ทั้งสองมีความสัมพันธ์กัน อธิบายชนิดของผลผลิตของการเรียนตามแนวคิดบลูมและกาเย่มีอะไรบ้าง และแสดงรายละเอียด ชนิดของผลผลิตการเรียนรู้ตามแนวคิดของบลูม ได้กำหนดจิตพิสัยของจุดประสงค์ในพุทธิพิสัยที่มีคำว่า จำ เข้าใจ ประยุกต์ใช้ วิเคราะห์ สังเคราะห์ และการประเมินผล ชนิดของผลผลิตการเรียนรู้ตามแนวคิดของกาเย่ แบ่งออกได้เป็น ห้า ขั้น คือ สารสนเทศหรือการแสดงความรู้ ทักษะขั้นตอน ยุทธศาสตร์ทางปัญญา เจตคติ ทักษะกลไก อธิบายกระบวนการวิเคราะห์หัวข้อสอบพร้อมยกตัวอย่าง ขั้นตอนในการออกแบบการวิเคราะห์หัวข้อสอบ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง ศึกษาเนื้อหาที่ผู้สอนจะนำมาสอนให้กับผู้เรียน สาม สร้างตารางวิเคราะห์เนื้อหาตามที่ผู้สอนได้เตรียมเอาไว้ข้างต้น สี่ ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์เนื้อหา ห้า กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ หก เขียนข้อคำถามหลังจากนั้นให้ผู้ทรงคุณวุฒิตรวจสอบหากไม่ผ่านให้ปรับปรุงแก้ไข เจ็ด ให้ผู้เชี่ยวชาญประเมิน ไอ โอ ซี หากไม่ผ่านให้ปรับปรุงแก้ไข แปด หาค่าความยากและค่าอำนาจจำแนก เก้า หาค่าความเชื่อมั่น สิบ นำแบบวัดผลสัมฤทธิ์ไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างหรือผู้เรียนนั่นเอง ตัวอย่างของข้อสอบ เช่น ข้อใดคือลักษณะของข้อมูลปฐมภูมิ กไก่ ข้อมูลที่เก็บรวบรวมด้วยตนเอง ขไข่ ข้อมูลที่นำมาใช้จากงานวิจัยของรัฐบาล คควาย ข้อมูลที่มีการรวบรวมไว้แล้วโดยผู้อื่น งงู ข้อมูลที่เผยแพร่จากกระทรวงสาธารณสุข อธิบายความสำคัญของโครงสร้างเนื้อหา และความรู้เชิงโครงสร้าง อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาที่จำเป็น โครงสร้างของเนื้อหาความรู้ มีส่วนที่สำคัญอยู่คือ ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงของการเรียนการสอน ผู้สอนจำเป็นต้อง นำข้อเท็จจริง ที่บุคคลส่วนใหญ่เข้าใจและรู้กันคือข้อเท็จจริงของการสอน ผู้เรียนจะได้เนื้อหาที่เป็นข้อเท็จจริงและวิเคราะห์ได้อย่างเหมาะสม โครงสร้างของเนื้อหาความรู้จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท เนื้อหาความรู้ระดับสูง ระดับเท่ากัน และเนื้อหาความรู้ที่มีความสำคัญน้อย ในกระบวนการเรียนการสอนนั้นเราจำเป็นต้องจัดลำดับเนื้อหาความรู้เพื่อให้การสอนเป็นไปอย่างเหมาะสม โดยจะมีมโนทัศน์หลักการและกระบวนการทักษะสื่อสารระหว่างบุคคลและเจตคติเป็นตัวช่วยในการสอน อธิบายความสำคัญของการออกแบบการเรียนการสอนพร้อมยกตัวอย่าง ความสำคัญของการออกแบบสารการเรียนการสอน สารที่ได้รับการออกแบบเป็นรูปภาพ สัญญาณ สัญลักษณ์ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้เรียนเกิดความคิดเป็นมโนทัศน์ที่ชัดเจนมาจากการกระทำของการสื่อสาร ประกอบกับสัญลักษณ์ที่หมายถึง คำพูด ภาพ ในการนำเอาเนื้อหาข่าวสารนั้นไปเป็นความรับผิดชอบของผู้ผลิต ซึ่งอาจจะเป็นการวางรูปแบบของการสื่อสารควบคู่กันไปนั่นเอง ซึ่งการออกแบบสารให้เป็นรูปภาพหรือสัญญาณต่างๆจะช่วยในเรื่องของการจำ ของผู้เรียนเองด้วย จะทำให้ผู้เรียนเกิดความตั้งใจกับเกิดการตอบสนอง ตัวอย่างในการออกแบบสารการเรียนการสอน วิเคราะห์สื่อการสอนกับแนวทางการออกแบบการเรียนการสอน การวิเคราะห์สื่อการสอนในการออกแบบการเรียนการสอนเป็นปัจจัยเริ่มแรกที่สำคัญที่สุด จะส่งผลไปยังขั้นตอนอื่น ๆ เนื่องจากทุกขั้นตอนมีความสัมพันธ์กันและส่งผลซึ่งกันและกัน ทั้งนี้การวิเคราะห์สื่อการสอนจึงเชื่อมโยงระหว่างกันกับการออกแบบการเรียนการสอน เพราะการออกแบบการเรียนการสอนเป็นการแก้ปัญหาในด้านการเรียน ซึ่งก่อนที่จะออกแบบผู้สอนจำเป็นต้องวิเคราะห์สื่อการสอนที่นำมาสอนให้กับผู้เรียน แสดงความสัมพันธ์ของการรับรู้กับการออกแบบการเรียนการสอน ความสามารถของการรับรู้การเรียนการสอนเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบการเรียนการสอน เนื่องจากการออกแบบการเรียนการสอนมีเนื้อหาที่กว้างและเข้าใจได้ยาก เราจำเป็นต้องสร้างการรับรู้ใหม่ให้กับผู้เรียน อาจจะเป็นการนำเสนอสิ่งเร้า ที่เป็นความหมายแก่ผู้รับสาร อาจจะต้องจำกัดความหมายของสาร อาจจะเป็นในรูปแบบของคำย่อของประโยคหรือชื่อนั้นๆค่ะ อธิบายความสำคัญของทักษะการเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับยุทธศาสตร์การสอน ยุทธศาสตร์การสอนเป็นกระบวนการที่การสร้างสรรค์ให้มีความหมายที่สัมพันธ์ระหว่างความรู้ใหม่และความรู้เดิมของผู้เรียน ซึ่งการออกแบบยุทธศาสตร์การสอนที่ดีนั้นจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียน กระทำอย่างเชื่อมโยงระหว่างเรียนว่าผู้เรียนเรียนอะไรมาแล้ว หรือมีอะไรที่เป็นความรู้ใหม่บ้าง ซึ่งทักษะการเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น มีกระบวนการที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่เพิ่มในเรื่องของการสื่อสารทางเทคโนโลยีมากขึ้น ผู้เรียนในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด จำเป็นที่จะต้องรู้ถึงเทคโนโลยีใหม่ๆในการออกแบบยุทธศาสตร์การสอน ได้กล่าวว่า แนะนำว่าผู้เรียนจะสามารถประมวลสารสนเทศใหม่อย่างต่อเนื่องและในระดับลึกกว่าที่อนุญาตให้ผู้เรียนนำสารสนเทศใหม่สร้างความสัมพันธ์กับความรู้เดิมที่มีอยู่ ให้มีความหมายมากขึ้น และเมื่อความจำเข้มแข็งมากขึ้นก็จะทำให้ไม่ลืมสารสนเทศนั้น เป้าหมายก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดแรงจูงใจในการสร้างความสัมพันธ์อย่างมีความหมายกับความรู้ใหม่เช่นเดียวกับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อธิบายวิธีการของยุทธศาสตร์การสอนระหว่างการสอนแบบดั้งเดิมกับยุทธศาสตร์การสอนอย่างสร้างสรรค์ ยุทธศาสตร์การสอนแบบเดิม เป็นยุทธศาสตร์ที่มีการสอนตามผู้เชี่ยวชาญ ตามหนังสือเรียน ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เชี่ยวชาญที่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เราได้สามารถสอนได้เป็นลำดับขั้นตอนต่อไป แต่ยุทธศาสตร์การสร้างสรรค์การสอน จากแนวคิดของเจเนสัน ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ ประเภท ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากยุทธศาสตร์การสอนแบบดั้งเดิมมากนัก แต่นำการสอนแบบเดิมๆมาขยายความมากระชับความรู้ ให้ผู้เรียนได้เข้าใจในความหมายของการสอนมากยิ่งขึ้น วิเคราะห์กระบวนการออกแบบและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนทั้งสามข้อ กระบวนการออกแบบการเรียนการสอนเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนเป็นระบบของการเรียนการสอน ภารกิจนี้ ถือได้ว่าเป็นระดับสำคัญที่สุดของการปฏิบัติหน้าที่ของนักออกแบบการเรียนการสอน และจะต้องสามารถตอบคำถามสามข้อได้ทุกครั้งคือ หนึ่ง เป้าหมายการสอนคืออะไร สอง ใช้กลยุทธ์การสอนและสื่อการสอนอะไร สาม เลือกใช้แบบวัดชนิดใดบ้างสำหรับการประเมินและทบทวนการสื่อสารสอน ดังนั้นการออกแบบการเรียนการสอนจะต้องตั้งคำถามทั้งสามข้ออยู่เสมอ เพื่อช่วยในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอน ได้อย่างมีระดับและเหมาะสมกับการเรียนการสอนให้ผู้สอน ให้ผู้เรียน อธิบายการประเมินความจำเป็นใดบ้างที่เหมาะสมสำหรับการออกแบบสื่อการสอนให้แก่ผู้เรียน เรียนรู้ด้วยตนเอง หรือสื่อการสอนสำหรับผู้สอนประกอบการอภิปราย การประเมินความจำเป็นที่สำคัญที่สุดคือขั้นที่สาม คือขั้นหลังการประเมิน เมื่อได้ผลการประเมินความจำเป็นแล้ว ขั้นตอนนี้ก็คือการนำผลการประเมินไปใช้จะประกอบไปด้วยขั้นตอนดังนี้คือ จัดเรียงลำดับ พิจารณาทางเลือกสำหรับการแก้ปัญหา พัฒนาแผนการปฏิบัติ ประเมินผล และรายงานผล ซึ่งมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการออกแบบการเรียนการสอน เนื่องจากสิ่งที่เราออกแบบการเรียนการสอนมานั้น จะมีประโยชน์ จะมีค่าได้ต่อเมื่อหลังจบการสอนของผู้สอนเอง และถ้าทำการประเมินนักเรียนและทำการประเมินผู้สอนเองด้วย แสดงความสัมพันธ์ระหว่างการออกแบบการประเมินผลกับจุดประสงค์การเรียนรู้ การออกแบบการประเมินผลเป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ผู้สอนได้กำหนดหรือตั้งเป้าหมายไว้นั้น บรรลุเป้าหมายที่คาดหวังหรือเปล่า เหตุนี้จึงทำให้การออกแบบการประเมินผลกับจุดประสงค์การเรียนรู้มีความสัมพันธ์กัน วิเคราะห์การประเมินผลกับสื่อการสอนเพื่อตอบคำถามว่าเราบอกชื่อสถานที่ที่เรามาถึงได้หรือยัง การวิเคราะห์การประเมินผลกับสื่อการสอนมีความสำคัญต่อผู้เรียน เนื่องจากผู้เรียนจะต้องรู้ว่าที่ไหน ทำอะไร อย่างไร เมื่อไหร่ การกระทำนี้จะสามารถบ่งบอกว่าเราบอกชื่อสถานที่ที่เรามาถึงได้หรือยัง ฉะนั้น ผู้สอนจำเป็นต้องให้ผู้เรียนเรียนรู้พื้นฐานตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงจุดหมายปลายทางที่ผู้เรียนจำเป็นต้องรู้